สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกขั้นตอนลงทะเบียนรับกระปุกออมสินฟรีง่ายๆด้วยตัวเองตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 30 ตุลาคม 2567 นี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของช่องเราค่ะ เรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนจองสิทธิ์ฝากเงินเพื่อรับกระปุกในวันออมแห่งชาติปี 2567 กับธนาคารออมสิน สามารถลงทะเบียนได้ 3 ช่องทาง 1 คือเว็บไซต์ของธนาคาร 2 Line Official และ 3 แอปพลิเคชัน MyMo เรามาดูขั้นตอนการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ลงทะเบียนไว้ที่ใต้คลิป เมื่อเข้ามาหน้าแรกนะคะ เขาจะให้เลือกลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 2 อ่านเงื่อนไขและกดยืนยันตามข้อตกลง ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วน 4 เลือกจังหวัดและสาขาที่ต้องการฝากเงิน 5 บันทึกภาพหน้าจอที่ลงทะเบียนสำเร็จ ถือเป็นการเสร็จสิ้นการลงทะเบียนจองสิทธิ์รับกระปุกนะคะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนจองสิทธิ์ฝากเงินผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ จะขึ้นแถบการลงทะเบียนจองสิทธิ์ฝากเงินวันออมแห่งชาติปี 2567 กดลงทะเบียนที่แถบนั้นได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 2 อ่านรายละเอียดเงื่อนไขกดลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 3 กดลงทะเบียน เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว วันที่ 31 ตุลาคม 2567 ต้องฝากเงินตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ติดต่อรับกระปุกสาขาที่เราลงทะเบียนไว้ได้เลย ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วได้ไม่ได้ยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ